หลวงพ่อสุขลือชา
เพื่อเจ้าพญาลือชื่อ
ตามระบือสวดนก
โซโมโดของแตงกวา
ครับเวลาต่อจากนี้ไป
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพบและสัมผัสการโชว์ด้านหน้าเวที
กับพระทีมงาน
อินเซ มิวสิก
สวัสดีขออนุญาตแนะนำอาจารย์นักดนตรีหน่อยแล้วกันครับ มือกีตาร์โซโล่จากอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีกับอาจารย์เล็กกีตาร์โซโล่ มือเบสจอมมุทลุนหน้าตาดีจากอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีกับอาจารย์นุ้ง มือคีย์บอร์ดหน้าตาดีจากอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทกับอาจารย์รุ่งคีย์บอร์ดหวานเจี๊ยบ มือกลองสาวจากอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทกับน้องการ์ตูนมือกลองสาว ครับคืนนี้ทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากจังหวัดอ่างทอง กับทีมงาน โมเดิร์นแดน มือประคัญสาวหล่อจากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกับน้องอ้อม
สาวสาวโมเดิร์นจ๋าเสียงมาหน่อยเร็ว
มือแซก น้องเล็กในทีมงานกับอาจารย์นก จากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวนะครับคืนนี้ครับผมน้องพบสัมผัสรับชมกันแน่นอนกับน้องต้น ข้าวดวลเพลงชิงทุน ยังไงครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วกันครับผมสำหรับพี่เปียกบ้านนานะผมเนาะ มือทรัมเป็ตหน้าตาดีจากอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีกับน้องบี มือทรอมโบนหน้าตาดีจากอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกันกับน้องเอส ไฟประดับประดาสวยสดงดงามบนเวทีในค่ำคืนนี้กับอาจารย์โดม Lighting and Sound มีงานของเราได้ฝากกันไปด้วยครับกับรถงานอินทรีมิวสิกจากจังหวัดชัยนาท ผู้บริหารงาน ประจำทีมงานนะผมท่านรองประธานสภาตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ท่านรองเสงี่ยมแสงรัตนะ สนใจติดต่อกันได้ครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0810402694 0884582757 โมเดิร์นโมเดิร์นส่งเสียงหน่อยแล้ว ยังไงสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC น้องต้นข้าวกันด้วยนะครับผมเนาะมาจากหลายสถานที่เลยแล้วกันสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ครับผมผ่านกันไปครับกับการเปิดวงอย่างเป็นทางการนะผมน้องกับรถงานอินซีมิวสิกขอบคุณด้วยสำหรับเสียงปรบมือที่เป็นกำลังใจมาให้ด้วยแล้วกันครับผมน้องช่วงนี้ขออนุญาตรำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้สัก